สวัสดีค่ะ 안녕하세요 วันนี้จะมาทำกิมจินะคะ 오늘은 제가 김치 아, 겉절이 김치 만들어요 오늘 แบบว่าวันนี้จะมาทำกิมจิแบบที่ว่าเราจะไม่ใส่แป้งข้าวเหนียวนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ผักนะคะ นี่ยังไม่ได้ไปหั่น เดี๋ยวเราจะไปหั่นผักแล้วก็แช่ก่อนนะคะ ก็มีผักกาดขาวนะคะ ผักกาดหัวใหญ่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปหั่นก่อนเนาะ เรามาดูเครื่องปรุงก่อนนะคะ ค่ะนะคะ เราก็จะพามาดูส่วนผสมที่จะใส่กิมจิหรือว่าคอจอรี่นะคะ
อ่าตัวนี้ก็จะเป็น น้ำปลานะคะน้ำปลาน้ำปลาเกาหลีหรือว่าใครที่อยู่เมืองไทยนะคะก็ใช้ของ ทิพรสได้เลยนะคะทิพรสหรือว่าน้ำปลาตาปลาหมึกนะคะแต่ที่เกาหลีก็ใส่กานาลีแอคจอตหรือว่าเมียนชีแอคจอตนะคะประมาณนี้นะคะ แล้วก็สำเนียงอาจจะไม่เป๊ะนะคะ <laughs> แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำตาลทรายนะคะแล้วก็ผงชูรสนิดนึงผงชูรสตัวนี้ บ้านไหนไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะแล้วก็จะเป็น ตัวนี้นะคะกระเทียม กระเทียมสับนะคะแล้วก็ขิงสับแล้วก็แอปเปิลเนาะคุณแม่ก็ปั่นสับมาแล้วนะคะนะคะใส่แอปเปิลหรือว่าสาลี่ก็ได้นะคะแต่คุณแม่ใส่แอปเปิลนะคะ แล้วก็กุ้งนะคะ กุ้งดองเค็มนะคะที่เมืองไทยไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะเราใส่แค่น้ำปลาก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดมีนะคะมันก็จะอร่อยขึ้น นะคะเหมือนกับว่าเราทำส้มตำขาดมะเขือเทศไปมันจะเป็นประมาณนี้นะคะแต่ถ้าใส่มันจะดีเวอร์นะคะเนาะสำหรับกุ้งเค็มกุ้งดองเค็มนะคะ อันบ้านเฮาภาษาอีสานเขาเอิ้นกุ้งจอมปลาจอมเอียงสิเนาะค่ะเนาะไปหาดูได้เด้อ อ่านะคะแล้วก็น้ำเชื่อมนะคะอันที่คุณแม่ใช้จะหมดแล้วน้ำเชื่อมนะคะมุนหยดนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้บางคนไม่มีมีแค่น้ำตาลแล้วก็แอปเปิลก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องใส่น้ำเชื่อมตัวนี้ก็ได้เนาะ อ่าแล้วก็พริกเกาหลีนะคะพริกป่นเกาหลีนะคะ แล้วก็ อ่างานะคะเราเอาไว้โรยตอนที่เราทำเสร็จหรือว่าตอนที่เราคั้นนะ ช่ำแก้นะคะช่ำแก่นะคะทำนี้อาจจะไม่เป๊ะเวอร์นะต่อไปก็จะเป็นต้นหอมนะคะต้นหอมหั่นแล้วก็แครอทนะคะ ต้นหอมนะคะแล้วก็ ใส่อันนี้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ หัวหอมใหญ่เนาะแต่ใส่ก็จะอร่อยนะคะคุณแม่ชอบนะคะหัวหอมหั่นเป็นเส้นๆนะคะคุณแม่อันนี้คุณแม่หั่นแล้วเนาะแล้วก็ต้นหอม
แครอทนะคะ ตามนี้เลยมีต้นหอมหั่นแล้วก็หัวหอมใหญ่นะคะแล้วก็แครอทนะคะ
นะคะตอนนี้เราก็จะมาหั่นผักแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้นะคะ นี่นะคะใหญ่มากเลยเห็นไหม หอมช่องคอ อันนี้ใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็ จะทำครึ่งเดียวพอนะคะเพราะว่าคุณแม่ไม่ได้ทำเยอะเนาะ ทำครึ่งเดียวอีกครึ่งนึงไว้ทำกับข้าวนะคะก็ หั่นตรงนี้ออกก่อนเลยนะคะ อันนี้เราก็เอาทิ้งเลยนะคะ นะคะ แบบนี้เราก็ใส่เลยนะคะ เราสามารถทำแบบตัดเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นอย่างนี้ได้เลย เนี่ยค่ะ เราก็ตัดเฉียงๆยาวๆแบบนี้ได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ฉีกๆแบบนี้นะ นี่ค่ะ ทำแบบนี้ไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ต้องหั่นก็ได้นะคะ แล้วก็เอามือฉีกแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือใครจะทำเป็นแผ่นใหญ่ๆแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่คุณแม่จะ ฉีกหน่อยนะคะ ตัดหน่อยมันจะได้แบบทานง่ายหน่อยนะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะตัด อย่างนี้มันจะได้ง่ายๆ เวลาทานจะได้ทานง่ายๆหน่อยนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็จะไปล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็แช่น้ำเกลือไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ หรือประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ นะคะ เราก็มาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ เอาเกลือใส่เลย นี่นะคะ เกลือนะคะ เราก็จะ เอาเป็นชั้นๆแบบนี้นะคะ ให้มันทั่วๆเนาะ โรยนะคะ โรยเกลือให้ทั่วๆ นะคะ นี่นะคะ แล้วก็เปิดน้ำแช่เลย
แล้วก็อีกทีนึงนะคะ นี่นะคะ เราก็ได้ประมาณ อ่า สามสิบ นาทีเกือบ สี่สิบ เกือบชั่วโมงนึงนะคะ คุณแม่ก็จะมาดูว่ามันจะ อ่า เห็นไหมคะ มันก็ได้แล้วเนาะ มันก็นิ่มแล้วนะคะ เราก็ดูด้วยนะคะว่ามันนิ่มหรือไม่นิ่ม ก็ประมาณชั่วโมงนึงอะค่ะ มันจะโอเคเนาะ มันจะได้พอดีเลยนะคะ แล้วแต่เราจะ อ่า แล้วแต่เราจะดูว่าผักเราเยอะหรือน้อยนะคะ อันนี้คุณแม่ก็จะได้แล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ ผักก็นิ่มดีแล้วค่ะ ผักที่แบบเหี่ยวๆแล้วมันก็แช่ไม่นาน แต่ผักที่แบบยังสดๆอยู่ก็จะประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ หรือว่าประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ ประมาณนี้เนาะ นะคะ คุณแม่ก็จะล้างน้ำนะคะ ล้างน้ำเกลือออกนะคะ
นึงนะคะ
นี่นะคะ เราก็ล้างผักเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากเราแช่น้ำเกลือไว้ประมาณ อ่า ชั่วโมงนึงได้นะคะ หรือบางคนยังไม่นิ่มดีก็ประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วแต่ผักเราจะแบบสดมากหรือเหี่ยวมากอะไรประมาณนี้เนาะคะ การหั่นผักก็หั่นแบบเฉียงๆนะคะ ชุบชุบ หั่นแบบเฉียงๆค่ะ เนาะค่ะ ก็จะเป็นขั้นตอนที่เราจะมาผสมส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วก็เราจะมาคั้นกันนะคะ อันดับแรกก็ใส่นี่เลยนะคะ ใส่ต้นหอมเลยค่ะ ต้นหอมแล้วก็หัวหอมใหญ่นะคะ แล้วก็แครอทหั่นฝอย ประมาณนี้ ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า กระเทียม อ่า ขิง แล้วก็แอปเปิลนะคะ ที่เราทำเสร็จไว้แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำตาลนะคะ น้ำตาลใส่เล็กน้อยนะคะ แล้วก็ผงชูรสนิดนึง นี่นะคะก็จะเป็นกุ้ง กุ้งดองเค็ม แล้วก็จกเลย ประมาณนี้นะคะ เห็นไหม เห็นไหมคะ กุ้งดองเค็ม แต่ประมาณนี้ไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าเราก็ใส่น้ำปลาไปด้วยอยู่เนาะ เดี๋ยวมันจะเค็มนะคะ ส่วนน้ำเชื่อมนะคะ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ เราก็จะใส่พริกเลยค่ะ พริก นี่นะคะ กาเอาเลยค่ะ กาเอาเลยเนาะ <laughs> นี่นะคะ เราก็ยองเลยค่ะ คั่นเลยค่ะ ยองเลยนะคะ ยองส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ นะคะ เราก็เอาผักที่เราเตรียมไว้นะคะ มาลงไปเลย ใส่ยองทีละหน่อยก่อนนะคะ ทีละหน่อยก่อนนะคะ ไม่ต้องคั่นมากนะคะ แบบเศร้าๆเนาะ <laughs> ขยุมขยุม <laughs> นี่นะคะ นี่นะคะ เราก็จะลูบลูบลูบอย่างนี้เนาะ ให้มันทั่วๆค่ะ นะคะ เราก็มาใส่ส่วนที่เหลือลงไปอีกเลย ประมาณนี้นะคะ
แบบนี้นะคะ เอามือลูบๆแบบนี้นะคะ มันจะได้ทั่วๆนะบางคนก็ไม่ใส่แครอทก็ได้นะคะ ไม่ต้องไม่ต้องใส่ก็ได้ หรือบางคนเขาก็จะใส่แบบใส่ผัก
แป้นด้วยนะคะ ผักแป้นหรือว่าใบกุ้ยช่ายอะค่ะ บางคนก็ใส่ใบกุ้ยช่ายด้วยเนาะ มันก็จะแบบไม่เหมือนกันเท่าไหร่นะคะ แต่ละบ้านแต่ละสูตรนะคะ
แล้วคุณแม่ก็จะโรยงาอร่อยมาก มาชิเกตะ เห็นไหมคะ จ้าจานโอ้ใกล้กันไป จ้าจานเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะเสิร์ฟใส่จาน คุณแม่ลองชิมกันนะคะ
อือหือ แซ่บมาก อืม นี่นะคะ เราถ้าเราทำเสร็จแล้วเราก็ใส่กระปุกแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้เลยนะคะ
อยากบอกว่า แซ่บเวอร์สูตรนี้นะคะ อร่อยมาก เสร็จแล้วค่ะ กิมจิหรือว่าคอจอรี่นะคะ คอจอรี่นะคะ แซ่บเวอร์ลองไปทำดูนะคะ ใครทำเป็นแล้วก็ ฝากคอมเมนต์ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยนะคะ เพื่อทำคลิปต่อๆไปนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ